กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในช่องเดิมนะ The Fusion Channel กันอีกแล้วนะครับ และในคลิปนี้ผมก็จะมาแจก add-on กันนะครับ ซึ่งใน add-on ตัวนี้ก็จะเป็น add-on ตัวนี้เลยนะครับอ่าตัวนี้เนาะอยู่ใน Behavior Pack นะครับอ่าตัวนี้นะครับ Cheap Trade บี พี นะครับ ก็คือ add-on นี้ก็คือเทรดของกับชาวบ้านในราคาที่โคตรคุ้มนะครับ สร้างโดย The Fusion Channel นะครับ อ่า อันนี้เป็น add-on ของเราเลยนะครับ เราเขียนโค้ดเอง เรานู่นนี่นั่นเอง โอเคนะครับ อ่ะ โอเคไป ก็ add-on ตัวนี้ ลิงก์ดาวน์โหลดจะอยู่ใต้คลิปนะครับ ผมแจกให้ฟรีนะครับ อ่ะ พอเรา อืม พอเรากดใส่เข้าไปแล้วนะครับ มันจะ มันก็จะมาขึ้นแบบนี้เนาะ Active นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ Active แล้วจะขึ้นแบบนี้นะครับ อ่า แล้วก็แค่นี้ครับ ใส่ ใส่ add-on เข้าไปแล้วกดเล่นได้เลยนะครับ อ่า แล้วผมย้ำก่อนนะครับว่า ขอย้ำหน่อยนะครับ add-on นี้สามารถทำ achievement ได้นะครับ อ่า นี่เนาะ อ่า ถ้าโลกนั้นทำ achievement ไม่ได้จะขึ้นแบบนี้นะครับ อ่า นี่เนาะ แต่ถ้าโลกนั้นทำ achievement ได้จะไม่ขึ้นนะครับ อ่า นี่เนาะ แบบนี้คือไม่ขึ้นนะครับ ก็คือ add-on นี้ใช้ทำ achievement ได้นะครับ โอเค แล้วกด play ไปได้เลยครับ ไปอ่า โอเค ตอนนี้ผมก็เข้าโลกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เนาะ ก็เป็นโลกที่ผมไปเล่นมานะครับ ก็เล่นนานไหมก็ค่อนข้างนานอยู่นะครับ ก็ประมาณเกือบๆชั่วโมงกว่า โอเคไป ก็ถ้าเราเข้า ถ้าเราใส่ add-on แล้วเข้าโลกมาแล้วนะครับ ก็เห็นไหม ทางขวานี่จะมีเอฟเฟกต์ใหม่ อ่า เอฟเฟกต์นะครับ อ่า นี่เนาะ ก็จะเป็น เอฟเฟกต์ Hero of the Village นะครับ ก็คือ add-on เทรดของกับชาวบ้านเนาะ ก็มันก็จะเป็น Infinite เลยนะครับ นี่เห็นไหม เป็น Infinite ก็คือไม่จำกัดเลย ไม่มีวันหมดนะครับ แล้ว อ่ะ นี่เนาะ อันนี้ก็เป็นห้องที่ผมไปสร้างมา ก็ค่อนข้างนานอยู่ โอเคป่ะ นี่ก็เป็นของที่ผมไปหามานะครับ อ่า อ่ะ โอเค เรามาดูกัน พวก add-on ของผมนี่รองรับ Villager ทุกตัวเลยนะครับ นี่เนาะ ก็ Villager ทุกตัวที่มีอยู่ในเกมนะครับ อ่ะ โอเค อ่ะ ก็มาเทรดกับตัวนี้นะครับ อ่ะ เห็นไหม ราคาผมเนี่ยปรับให้เป็นหนึ่งนะครับ ถูกสุดเลย อ่ะ กดเทรดได้ครับ และความสามารถพิเศษอยู่อย่างหนึ่งครับ ผมทำให้ add-on นี้เทรดของกับชาวบ้านในราคาที่ถูกมากๆ เทรดไป อ่านี่นะครับ อ่า trade แล้วก็ trade อ่า trade โอเค ตัวนี้ก็ trade อ่าตัวนี้ก็ trade อ่าก็ add-on ของผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อ่านี่เนาะ Emerald Emerald ไม่จำกัด ไม่สิจำกัดดิ โอเค ก็เดี๋ยวถ้ามีฟังก์ชันอะไรที่จะเพิ่มเข้ามาใน add-on นี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาทำคลิปอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ add-on นี้แจกฟรีนะครับ อ่าแจกฟรีนะ นี่เนาะ Emerald อืมได้มาสามชุดนะครับ ก็แจกฟรีก็แล้วกันนะครับมีการดาวน์โหลดเดี๋ยวช่องเรานะครับ จะทำคลิปให้อีกทีหนึ่งนะครับ โอเคเนาะก็อาจจะอาจอาจจะอีกไม่กี่วันนะครับ อ่าก็รอไปรอกันไปก่อนนะครับ อ่าโอเคเนาะก็ขอบคุณนะครับ อ่าขอบคุณที่รับชมคลิปนี้กันนะครับ ก็ถ้าใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้ด้วยนะครับ โอเคเนาะก็ add-on นี้แจกฟรีนะ อ่าก็ผมว่าอาจจะมีแบบการอัปเดตใน add-on นี้ชัวร์เลยนะครับ อ่าเห็นไหมเทรดได้เรื่อยๆอ่านี่เออขอขอเก็บของก่อนนะครับ สักครู่หนึ่งครับอ่าโอเค ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะ ถ้าท่านผู้ชมอยากได้คลิปอะไรอีก หรือว่าอยากให้ผมแจก add-on อะไรก็สามารถคอมเมนต์มาในคลิปนี้ได้นะครับ โอเคเนาะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย โอเค see you again bye.